สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับคุณพันธ์
ฮาราจูกุ
ฮาราจูกุ
ที่ประเทศญี่ปุ่นของจริง
ของจริงเนี่ยแต่ว่า
ไม่ได้โม้
ไม่ได้โม้นะเนี่ยแผ่นกล้องเลยนะมี ดูฝั่งนู้นฝั่งนู้น หันกล้องมาหันกล้อง
ผ่านกล้องไม่ได้
มันก็พลิกตัวอย่างนี้ดิ
เออเนาะ
เห็นไหม
ไม่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
แม่บอกแล้วลูกเล่นมันเยอะเนี่ยญี่ปุ่นของจริง
เล่นเยอะมาก เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยภูเขาไฟฟูจิเนี่ยคือเขาตักเอาแมคโครไปตักมาแล้วมาวางที่ไทยเลยนะ
เออ มีก็อดซิลลาด้วยเห็นไหม
เนี่ยเห็นนะก็อดซิลล่าเนี่ย
ซิลลาก็อดซิลลา
แม่ย้ายผมกระดกแว่นนะ <laughs> เดี๋ยวผมกระดกแว่นนะเดี๋ยวเดินพาทัวร์กันดีกว่ามันมีอะไรกันบ้างนะ ร้อนมากตอนนี้นี่นะครับทุกคนผมก็อยู่ในอุ้งมือของพี่ก๊อตแล้วนะครับเนี่ยให้ผมกระดกแว่นจริงๆก็ไอพี่ก๊อตตัวน่ะคือพี่ก๊อตปี 2019 นะครับของค่าย Legendary ก็ดูแล้วกัน texture คือสวยมาก ถ้าจะสังเกตนะพี่ก๊อตก็หน้าแบบเหมือนอารมณ์ไปล้างตูดมา
<laughs>
เห็นไหม รอยขี้ทั้งนั้นเลย
รอยขี้จกตูดจกตูดใครมาไม่รู้
รอย จกตูดใครมาน่าจะไปจกตูดกับคองนะเพราะ ปี 24 ล่าสุดเนี่ยเพราะมีหนัง อันนี้ไม่ได้มาโปรโมทนะ เพราะหนังมันดี ก็คือมันจะมีภาคGodzilla X Kong นะ The New Empire อย่าลืมไปหาดูนะ 28 มีนาถูกมาก
เปลืองตังค์ซะไปดูซะ
เปิดตังค์เขาเนี่ยพี่ก๊อตถ้าคิดว่าถ้าช่วงกลางคืนน่ะหรือไม่ก็น่าจะมีลูกเล่นเพราะในปากมันมีท่ออะไรไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า
เท่มากเท่มาก เห็น ไม่รู้ดูเอาดูเอา
ตอนนี้เราก็เข้ามาที่โซนญี่ปุ่นแล้วนะครับ ใช่ไหมคุณมัน
ใช่
นี่
เหมือนมาก
เหมือนมากนะ
เพราะเราอยู่ที่ญี่ปุ่น
ใช่เราอยู่ที่ญี่ปุ่นนะเนี่ยไอ้ตรงนี้ก็เป็นเสาเขาเรียกไงวะของศาลเจ้าเนาะซึ่งมันมี นี่เสา โทริอิใช่ไหมโทริอิ
โทริอิ
นี่ เป็นประตูเขาเรียกไงวะเป็นประตูสู่ดินแดนแห่งเทพเจ้าศาลเจ้าเป็นสถิตของเทพเจ้าญี่ปุ่นโดยคนญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อกันว่าเสาโทริจิเป็นสิ่งกั้นระหว่างโลกมนุษย์และโลกแห่งเทพเจ้าไม่เหมือนในเมะเลยวะ
เออเบียวอ่ะ
เดี๋ยว <laughs> เมื่อเวลาผ่านไปนะเสาโทริจิไม่ได้เป็นเฟื่องซุ้มประตูธรรมดาที่ได้แต่หลอมรวมเป็นจิตวิญญาณของวัฒนธรรมญี่ปุ่นและคนทั่วโลกไปแล้วนะครับ
ธรรมดา
ตรงนี้ก็
นี่อังกฤษ
อังกฤษไหนพันลองอ่านภาษานี้ดิ
ชิงจุกจุกกัง ติ้งงี้งอ่ะ งี้งงอ่ะนี่แหละวันนี้
เอาประมาณนี้เนาะโอเคเนี่ยถ้าใครอยากรู้ QR code ก็สแกนตรงนี้เนาะ นั่นแหละ โอเคไปเดินดูข้างในกันดีกว่าไปคุณพัน
ไป มาพูดเกี่ยวกับฮาราจูกุนะครับแป๊บนึง
โอเค อ่ะ
ไม่ได้เลยดูโฟกัสไม่ได้
อุ้ยตายแล้ว ทุกคนคอสเพลย์เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามาจัดที่นี่เหรอ
เดือนสาม
เดือน3เหรอเดี๋ยว9 มีนาเดือน3
เหยียดเฮ้ยกูหลุดโฟกัสเลยครับหลุดโฟกัสเลย
มาดีไหม อุ้ย โอ้เฮ้ยตรงนี้ก็มีคอสเพลย์ว่ะเฮ้ยประกวดชิงรางวัลมูลค่า 20,000 บาทเฮ้ยพันเฮียกูลงดีไหมวะ
เฮ้ยไม่ปวด เรามาเล่าเกี่ยวกับฮาราจูกุนะครับฮาราจูกุเป็นสถานที่ที่ตั้งอยู่ระหว่างชิบูย่าและชินจูกุของรถไฟ JR สายมโนที่วิ่งรอบในใจกลางโตเกียวมีผู้คนจำนวนมากไปที่สถานีสามารถเยี่ยมชมในอดีตนะครับในฮาราจูกุเคยเป็นที่พักค้างแรมของนักเดินทางในสมัยเอโดะความหมายตามคันจิที่แปลว่าที่พักแรมในทุ่งบ่งบอกที่มาของต้นกำเนิดนั้นแต่ฮาราจูกุในปัจจุบันมีเสน่ห์ดึงดูดระดับโลกในฐานะแหล่งกำเนิดวัฒนธรรมคาวาอิซึ่งแตกต่างจากเดิมไปอย่างสิ้นเชิง
อืม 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 อืมใช่ก็ มันก็สวยจริงนะทุกคนดูดิ น่ะโคตรให้ธีมญี่ปุ่นนะแถมมันอยู่เขาเรียกไงแถวฉะเชิงเทราด้วยเนาะ
ใช่
ใช่คุ้มมาก เออตอนแรกก็จะไปถ่าย
แต่
walking งานแข่งการ์ด <laughs> เฮ้ยมาที่นี่โอเคนะเพราะว่าไม่เสียค่าเข้าใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ
แต่ตอนนี้เรายังอยู่ญี่ปุ่น
ใช่เราอยู่ญี่ปุ่นอยู่
ไม่ได้ฉะเชิงเทราอะไร
ไม่ใช่ฉะเชิงเทรานะอันนี้แค่พูดไม่งั้นอ่ะเออแต่ทางจริงๆมันก็อยู่จริงแหละแต่ว่ามันก็เป็นแบบเนี้ย มันเป็นแบบเนี้ย เออโอเคของอะไรยังอยู่ อย่าคุณพันธ์สนใจหน่อยไหม
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์เอาตรงนี้
ทำได้แค่ดูและ
ตรง
ฝันไป
อ๋อมีให้แลกเหรียญด้วยเนี่ย
ใช่แลกเหรียญ เหมือนโรบินสันเลย
เออเหมือนโรบินสันเลยแลกเหรียญมาแล้วนะครับซึ่งใช้ตังค์ผมเองนั่นแหละ
ใช่
อ่ะคุณพันธ์เลือกเอาเลยว่าคุณอยากได้อันไหน
อันจะเลือกจังไหน
เลือกเอาเลยเพราะว่าคุณก็มีเด็กของคุณอยู่แล้วเนี่ย
ไม่มี มีก็ดีเฮ้ยนี่ไงน่ารัก
ไหนไหนหน้าฮักหน้าฮัก
นี่
เอ้ยนี่
โคตรน้อยเลย
น้อยมาก พันคุณต้องโชว์แล้ว
ไหน
มันกี่เอ้ยเหรียญหนึ่งได้เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยดีว่ะ มา
เอาไปให้คุณใส่กิมโนคนนั้น
เล็งดีๆนะเล็งดีๆนะ
เล็งอยู่เล็งอยู่ เอาวะเอาวะ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เอา
เฮ้ย ผมว่าครับเมื่อกี้ไม่หยาบครับเมื่อกี้ไม่ได้หยาบ
เออเมื่อกี้ไม่ได้หยาบเมื่อกี้ไม่ได้หยาบเมื่อกี้ไม่ได้หยาบ
เมื่อกี้ไม่ได้หยาบนะเมื่อกี้ไม่ได้หยาบนะ
โอ้เกือบแล้วหวานเมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยว
มาอีกเหรียญนึงไปจัดเลยจัดเลย นี่ใส่ปุ๊บ
ผมไม่ยอม
มาไม่ยอมครับเขาไม่ยอม
เมื่อกี้ผมไม่ได้หยาบด้วย
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
มาดิ
ปึ๊บ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ผมจะไม่หยาบนะผมขอผม
เออ เราไม่พูดคำหยาบเราเป็นคนสุภาพ
เราไม่หยาบ ผมเป็นคนสุภาพอยู่แล้ว
โอเคนะทุกคนตอนนี้ ก็เข้ามาอีกโซนนึงละตรงหน้าจะเหมือนเป็นมินิเกมส่วนใหญ่เลยเนี่ยมีไอ้
ใช่ครับ มีกระชับปองด้วยครับ
ใช่มีกาชาปองมีแทมโบลีน มีอะไรบานเตเลยน่ะดูดิ
สวยสวยสวย
มันมีคอสเพลเยอร์คนหนึ่งนะที่ชื่อว่าพี่ซันกะ
ใช่
ซึ่งเขาเองเนี่ยก็มาที่นี่ละครั้งหนึ่งคลิปเนี่ยอยู่ในช่อง YouTube เดี๋ยวผมจะขึ้นให้แล้วกันเผื่อจะหาว่าพูดไปเรื่อย นั่นแหละเห็นนะนั่นแหละ
นั่นแหละ
ก็ เขาจะเล่นไอ้ตรงเครื่องที่เขาเรียกไง เอาเราเป็นตัวแบบเหมือนที่
ใช่หนีบเมื่อกี้เลย
คุณพันธุ์เป็นตัวหนีบ นั่นแหละก็คือเอาตัวเราเป็นตัวหนีบแล้วก็ไปคว้าของให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เนาะแต่ว่ารอบมันเท่าไหร่นะ200
ใช่
แต่ไม่รู้ปัจจุบันเนี่ยราคาเปลี่ยนแล้วหรือเปล่า
แต่จกอยู่
ใช่จุกอยู่หมายถึงของที่เราได้
เงินตัง ขาดเพื่อนเลยล่ะ
<laughs> ตรงโซนนู้นไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะเหมือนจะเป็นยิงปืนเนาะ
ใช่
ใช่ยิงปืนนั่นแหละ โอเคโซนนี้ก็ประมาณนี้ครับผม
เออ
เนี่ยทุกคนสังเกตนะฮะมันจะมีระฆังอยู่ข้างบนเหมือนกันในญี่ปุ่นเป๊ะๆเลยทุกคนไม่รู้อันนี้เขาอนุญาตให้ชี้หรือเปล่านะแต่ก็ทุกคนสังเกตแผ่นไม้ตรงด้านหน้าไหมครับ นะ นั่นแหละที่มีรูปดอกไม้สีทองๆเขาจะให้เราขึ้นไปโยนเหรียญแล้วก็ตบมือเนาะกี่ครั้งวะ3 ถึง 2 ครั้งอ่ะ
3 ครั้งได้
แปะแปะแปะแล้วก็เงียบไปพักหนึ่ง นั่นแหละ หลังจากนั้นนะครับเขาก็จะให้เราอธิษฐานเสร็จ สั่นกระดิ่ง จากนั้นก็ จบพิธี นั่นแหละครับแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาให้ขึ้นไปข้างบนได้หรือเปล่าก็ไม่เสี่ยงดีกว่า
ใช่ไม่เสียงดีกว่า
ใช่ไม่เสี่ยงดีกว่า
เนี่ยของพัง
ใช่เดี๋ยวของพังตอนนี้ทุกคนเราก็มาหาอะไรกินกันแล้วเนาะตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับคุณพันธ์
ร้านบิงซูสโนไวท์สโนไอซ์
บิงซูสโนไอซ์อ่ะเนี่ย แม่ ก็เปื่อยเลยนะครับตอนนี้เพราะว่ามันร้อนมาก ร้อนจริงๆแต่ว่าพวกหน้าเมนูเขาทำน่ากินนะครับ เมนูโอเคเลย ไม่แพงมากตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงแล้ววะเดี๋ยวประมาณ
ว่าค่อนข้างมันจะค่อนข้างแบบว่า
ไม่รู้นี่เห็นป่ะนะประมาณเที่ยง นะครับเที่ยง 6 นาที
สวย
เดี๋ยวตอนหลังก่อน
คนก็เริ่มมาเยอะแล้ว
สถานที่ฮาราจูกุเป็นสถานที่ตั้ง
ไงคุณพันธ์สภาพเป็นไงบ้าง
โคตรร้อนพอใส่สูท
พอใส่สูทนะใส่สูทคู่เลยครับเป็นวันนี้มาธีมผู้ดี <laughs> พูดดีด้วยเราพูดเพราะเนาะเราไม่พูด
ใช่ เพราะมาก
ใช่เพราะมาก
แต่หน้าไม่เพาะเลย
ใช่หน้าไม่เพราะเลย
กินหมดแล้ว เอาไปเลย เริ่มละ
เอาลำลัก insert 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 ตืด insert insert หน้า insert หน้า insert หน้าไอ้เหี้ย ของผมว่ากินเสร็จแล้วนะ ยังดีนะเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีไอน้ำอยู่ไม่รู้ในคลิปเห็นหรือเปล่าข้างบนหลังคา มันค่อนข้างที่จะทำให้เย็นอยู่
ใช่ จะร้อนอยู่ดิ
มันก็ร้อนดี แม้ลูกค้าก็ค่อยๆมากันแล้วเนาะ คนเริ่มมาเยอะแล้วทุกคน ช่วงประมาณ 11 โมงไม่ก็เอาง่ายๆก็คือหลังเที่ยงอ่ะ คนเริ่มเยอะแล้วมีร้านอันที่จริงคืออยากเข้าร้านหลายๆร้านนะแต่ด้วยเนื่องจากอะไรคุณมัน
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์
จนมาก
เอ๊ะ เอ้ยไอฝั่งนู้นหน้าตาของคุณนะ เอ้ย กิน โอ้ยคิมมี่เนโต้ เอ้ยแล้วคุณมาถ่ายที่เดียวกับผมได้ไงเนี่ย
เอ้ยไม่ได้นะผมก็มาก่อนนะครับผม
เฮ้ยไม่ได้เราก็มาพร้อมกัน โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับ vlog 1วันของอะไรนะที่ Harajuku Thailand
ไม่ใช่บอกหนึ่งวันเว้ย
เขาเรียกว่าอะไรพานำเที่ยวนั่นแหละ
พานำเที่ยว และสถานที่ท่องเที่ยว
เพราะว่าเป็นที่ที่สวยมากนะครับ
สวยมาก
อาหารการกินก็โอเค แต่รู้สึกว่าคนหรือพวกร้านพวกเนี้ยมันจะเปิดเยอะช่วงกลางคืนเนาะทุกคนไม่ต้องแปลกใจทำไมผมทำลูกตาอย่างนี้นะครับแสงแม่งอยู่ข้างหน้านะ
ใช่โคตรจับตาเลย
แสบตาเลยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมบายครับ
ไป